ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ sappahera ของเรานะครับ จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับเกม Crypto Dragon นะครับ ซึ่งเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกม NFT ในค่ายของ Crypto Soul เนาะ นะครับ จุดเด่นของเกมนี้นะครับ มันก็เล่นฟรีนะครับ เล่นฟรีแล้วก็มันก็จะให้ Reward เป็นเหรียญ L Token LIS นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวปิดเสียงนิดหนึ่งนะครับ อาจจะโดนลิขสิทธิ์แล้วก็เวลาเราออฟไลน์เนาะท่านเห็นไหมครับ มันจะ มีเหรียญให้เราอยู่เหรียญที่ใช้ในเกมนะอันนี้เป็นเหรียญทองนะครับ แล้วก็มีระบบการซื้อขายนะถ้าท่านอยากจะซื้อสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ อันนี้ผมเล่นมาถึงเลเวลที่ด่านที่เลเวลที่ 20 แล้วเนาะ จะเป็นเกมง่ายๆนะครับ แล้วก็ลากมา แล้วก็หมุนแล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆ พิเศษง่ายๆนะครับ เป็นการรวมร่างกันอย่างนี้นะครับ รวมร่างกันปุ๊บ ว่ารวมร่างกันเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลเวลของตัว ละครเอามาเพิ่มมาหมุนให้มันได้เหรียญ นะครับ มีระบบการเสี่ยงโชค spin นะครับเนี่ยตัวเหรียญหลักก็คือตัว LIS นะครับ นี่ถ้าท่านอยากจะเติมเกม ท่านก็สามารถเติมได้นะได้รับสิทธิพิเศษ ต่างๆอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ แล้วก็มีเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่อง เคลมต่างๆนะครับ มีระบบการสมัครสมาชิก ระดับ Gold ระดับ Standard ระดับ Silver เงินต่างๆทีนี้ผมจะมาให้ดูนะผมขออนุญาตเปิดกล่องก่อนเนาะมันมีกล่องเปิดมาแล้วพอดี อันนี้เป็นระบบสุ่มกล่องนะครับ ได้ตัวนี้ไว้อัปเกรดการ์ดของเรา นะครับ แล้วก็เสี่ยงโชคตู้สล็อต ศูนย์อดนะครับ ไม่ได้ <laughs> นะครับ ปิดไปทีนี้มาดูเหรียญนะครับ ที่ผมมีตอนนี้ 91 เหรียญ LIS นะครับเนี่ยข้างบนมุมขวานะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ฝากนะครับ ไปที่เมนูด้านล่างท่านจะเห็นนะครับ withdraw ด้านล่าง เนาะ กด withdraw ไป นะครับ withdraw นะครับ ผมจะถอนเข้าไปในบัญชีของผมนะครับ ไปทางผ่าน to เว็บไซต์ เว็บไซต์นี้นะครับก็คือตอนที่ท่านลงทะเบียนเนาะท่านลงทะเบียนด้วยอีเมลอะไรท่านก็ใส่นะครับ แล้วมันจะไปอยู่ ถ้าหลายท่านบอกว่าไม่เห็นมันแจ้งยืนยันมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูที่อีเมลของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฝากเข้าไปนะครับ กด withdraw to site ปึ้ง Do you want to withdraw all the crystal to the website ก็กดโอเคปึ้ง ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ดูคลิป การโอนเหรียญเข้ามาที่ตัว Crypto Soul แล้วนะครับของเกม Crypto Dragon เนาะนะครับ ทีนี้เรามาดูอีเมลนะครับอีเมลของท่านเนี่ยที่ท่านได้สมัครใน Crypto Dragon นะครับมันจะต้องเปิดถ้ากล่องจดหมายจะไม่เห็นนะครับท่านเลือก ไออีเมลทั้งหมดนะครับมันจะเจอเนี่ย Crypto Soul นะครับก็กด confirm เข้าไปนะครับตามลิงก์ของเขาปั๊บ นะครับเดี๋ยวรอยืนยันสักครู่นะครับ มันก็จะเข้ามา My Account ของเราเห็นไหมครับมาแล้วครับเมื่อกี้นี้ 9.2 LIS นะครับเข้ามาเรียบร้อยนะครับไปที่ Wallet นะครับนะ แต่ทีนี้เขายังบอกว่ายังไม่สามารถเนาะ withdrawal will be available after listing ก็ เหรียญมันยังไม่ได้ list นะครับมันก็ยังไม่ได้ list อยู่มันก็ยังไม่สามารถทำการถอนออกไปยังกระเป๋า ต่างๆของท่านได้นะครับต้องรอดูนะครับเห็นเขาบอกว่า น่าจะประมาณปีหน้านะเท่าที่ผมดูนะครับดูท่านอื่นๆมานะครับประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับเพราะว่าเล่น มันไม่ต้องเสียอะไรเนาะ นะครับนอกจากท่านจะเติม นะถ้าท่านเล่นขำๆเล่นอะไรก็เล่นได้เนาะนะครับประมาณนี้นะครับก็ ไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะครับท่านต้องใช้วิจารณญาณของท่านเองเนาะ นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ